กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ค่าอีกแล้วตามเคยนะเจ้าค่ะมื้อนี้กับบ่มีอย่างพี่น้องเจ้าค่ะเพราะว่ามี FC คอมเมนต์มาหลังจากที่ลงคลิปเฮ็ดพญานาคลงไปเนาะเฮ็ดพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็มี FC คอมเมนต์มาว่าให้เฮ็ดพญานาคให้เบิ่งแน่ว่าซั่นที่อันที่จริงเฮาเฮ็ดหลายคลิปเลยเนาะพี่น้องพญานาคแบบง่ายๆเนาะแต่มื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเจ้าค่ะมาเฮ็ดให้เบิ่งให้ชมอีกสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่และหาคลิปเก่าๆเฮาบ่เจอเนาะเจ้าค่ะก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ FC ท่านที่คอมเมนต์มาเบิ่งเนาะเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะ บางคนก็ยังบ่ได้เบิ่งคลิปที่เฮาลงไปนะพี่น้องเนาะเบิ่งตัวอย่างตามภาพนี้เลยเด้อเจ้าค่ะว่าเป็นแนวนี้เนาะลักษณะที่ FC คอมเมนต์มาแล้วอยากให้เฮ็ดพญานาคให้เบิ่งตามภาพนี้เลยเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันวิธีการเฮ็ดเจ้าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็ต้องมีลวดเจ้าค่ะลวดขนาดเส้นใหญ่นิดนึงเนาะเจ้าค่ะใช้เข็มหมุดเจ้าค่ะจะใช้เป็นสีแดงเด้อเจ้าค่ะใช้แค่2อันสีแดงเนาะ บ่มีอย่างมากมายเจ้าค่ะหลังจากนั้นเราได้ลวดมาขนาดนี้เนาะเจ้าค่ะ เราก็ฉีกใบตองเลย ใบตองที่เราฉีกเราใช้ความกว้างประมาณ1นิ้วนะคะ อันนี้เป็นพญานาคแบบง่ายมากแล้วก็เป็นแบบขั้นเบสิกเนาะพี่น้องเจ้าค่ะอันดับแรกเราสิเฮ็ดยอดก็คือว่า งอนนาคเนาะเจ้าค่ะม้วนเป็นนิ้วใบสีเจ้าค่ะ ได้มุมที่มันเฉียงลงมาพอประมาณหักมุมเจ้าค่ะ เห็นชัดบ่ต้องเอากล้องไว้ข้างหลังบ่
ชัด
เจ้าค่ะหักมุมอย่างนี้ เวลาหักกับพับเข้ามาอย่างนี้แล้วก็หักมาอย่างนี้ นี่พอม้วนเป็นนิ้วใบสีนะพี่น้องเอาใหม่เนาะเอาพับเฉียงลงมา พับทบเข้ามาแล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันนิ้วโป้หัก จะเป็นนิ้วลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ อันนี้ก็คืองอนนาคแล้วเขาก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เราก็ใช้แม็กเจ้าค่ะ1 2แม็กพอให้มันอยู่นะพี่น้องเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเปียลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะ เปียธรรมดาเด้อเจ้าค่ะเนย เปียลงมาเรื่อยๆ แล้วก็แม็ก ด้านข้างนะคะบ่ต้องตัดเลยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะปล่อยเลยเจ้าค่ะบ่ต้องตัดบ่ต้องหยังนอกจากมันเบี้ยวแล้วเราค่อยแต่งเนาะถ้าเกิดว่าข้างใดข้างนึงมันเบี้ยวแล้วเราค่อยแต่ง เปียลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะ เปียนี่บางคนก็อาจสิยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไผเปียบ่เป็นนี่สิเฮ็ดนิ้วบายศรีประยุกต์เฮ็ดงานพวกนี้ยาก เราต้องหัดเปียนี่ก่อนอันดับแรกเลยเจ้าค่ะ เนาะ วางทับลงไป ด้านขวาพับเฉียงลงมาหักเข้านี่เจ้าค่ะ นิ้วชี้ดัน พับเฉียงลงมาหักเข้ามา นิ้วชี้ดัน เปียลงไปความยาวของหงอนนาคเราอยากได้ส่ำใดเราก็เปียลงไปเลยเจ้าค่ะ เอาตามต้องการของเราบ่มีผิดบ่มีถูกเด้อเจ้าค่ะ เราอยากได้หงอนที่ยาวเราก็เฮ็ดยาว เราอยากได้หงอนที่สั้นเราก็เฮ็ดสั้น เอาตามความพอดีและความชอบ ส่วนตรงนี้ผู้ข้าสิยังบ่ใช้กรรไกรเล็มเนาะ เพราะว่ามันยังตรงอยู่ แค่มันเฉียงออกมาให้มันกว้างขึ้นนิดนึง พอเราได้ประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะเราเอาทั้งหมด8 1 2 3 4 5 6 7 8หลังจากนั้นเราก็ใช้แม็กเจ้าค่ะ น้องเสียนซัดบ่มื้อนี้ผู้ข้าใช้ขาตั้งกล้องเนาะเจ้าค่ะ บ่ได้ใช้คนจับเนาะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าค่ะฉีกใบตองมาเหมือนเดิมเจ้าค่ะ ต่อไปเราสิเฮ็ดส่วนของปากนะเจ้าค่ะใช้ความกว้างของใบตอง1นิ้วเหมือนเดิมเจ้าค่ะ ใบตองนี่สิตัดครึ่งคือเฮาก็ได้บ่ตัดครึ่งก็ได้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ถ้าไผได้ช่วงใบตองสั้นก็บ่ต้องตัดครึ่งเจ้าค่ะไผได้ช่วงใบตองยาวก็ตัดครึ่งก็ได้เนาะเพราะว่ามันสิ้นเปลืองแล้วมันก็สิหนา ถ้าเฮาใช้ใบตองเบิดเลยบ่ตัดครึ่งเนาะ มันเป็นนิ้วใบสีธรรมดาเจ้าค่ะ2ชิ้นเนาะ2อันแบบนี้เจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ใช้ใบตองที่เฮาฉีกไว้1นิ้วห่อเจ้าค่ะ เห็นบ่เห็นชัดบ่
ชัด
ห่อแบบนี้เจ้าค่ะ กับแม็ก เจ้าค่ะ เราจะห่อแบบนี้ทั้งหมด2อันเนาะเจ้าค่ะ พอเราได้นิ้วแบบนี้ที่เราห่อก็คือนิ้วใบสีประยุกต์เนาะแต่เฮ็ดให้อ้วนอวบนิดนึงเจ้าค่ะเราห่อได้มา2อันเสร็จเรียบร้อยเนาะที่จริงต้องใส่ริบบิ้นสีแดงด้วยเจ้าค่ะพี่น้องตัดเป็นริบบิ้นสีแดงเป็นเฉียงๆมื้อนี้บ่มีให้เบิ่งริบบิ้นสีแดงผู้ข้าก็เลยบ่ใส่เนาะ ใส่2อันหันหน้าเข้าหากันนะนี่เด้อเจ้าค่ะนี่ หันหน้าเข้าหากันประกบกันนะนี่เจ้าค่ะ ใช้แม็กเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่กับหงอนของนาคที่เราพับไว้เนาะเจ้าค่ะ เอาส่วนข้างบนที่ยาวขึ้นข้างบนเนาะ ส่วนสั้นเอาลงข้างล่างเนาะเจ้าค่ะ วางทับลงไปแนวนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ เห็นบ่ วางทับลงไปแนวนี้เซต แม็กเจ้าค่ะ แม็กให้อยู่ หลังจากนั้นใช้ใบตองห่อเจ้าค่ะ ใบตองที่เราห่อมีความกว้างขนาด1นิ้วเนาะเจ้าค่ะ1นิ้วครึ่งเจ้าค่ะ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วแล้วแต่เราจะใช้ขนาดใดเนาะ อันนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่ง ก็ห่อธรรมดาเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เปียลงมาธรรมดา เปียลงมาคือตัวนี้แหละ แต่การห่อนี่มันจะลำบากแน่เนาะ โทษทีพี่น้องผู้ข้าลืมบอก ตอนที่เฮาห่อนี่เฮาต้องตัดทางข้างนี้ออกบัดนี้ ก่อนที่เฮาจะห่อเฮาต้องตัดทางข้างนี้ออกเนาะ เพราะว่าหยังมันกว้างเกินแล้ว ช่วงตัวเฮาใช่มันแคบ แต่ช่วงงอนเฮาจะให้กว้างนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ห่อลงมาเลยเจ้าค่ะ ห่อลงมาดึงให้แน่นเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ แม็กเจ้าค่ะ แม็กหน้าแม็กหลัง ห่อลงมาแล้วก็ดึงให้แน่นเจ้าค่ะ แม็กก็ได้ หลังจากนั้นด้านข้างนี่เราต้องเฉียงเด้พี่น้องเราต้องเฉียงตลอด อย่าให้กว้างเกินไปเนาะ เพราะว่ากว้างเกินไปก็เฮ็ดให้ตัวหน้าเขาใหญ่เนาะเจ้าค่ะ พอห่อลงมาตัวนี้ปิดตัวนี้ได้ประมาณ2อันแล้วเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้ใบตองที่เราฉีกนิ้วครึ่งเนาะ พับทบเข้ามาใช้เป็น2แผ่นเจ้าค่ะ แม็ก เอามาวางใส่นี้เด้อเจ้าค่ะ แล้วก็แม็กใส่เข้าไปเลย เป็นหยังคือบ่วางตั้งแต่อันแรก ถ้าวางแต่อันแรกเฮาสิห่อนี่ยากเจ้าค่ะ ให้มันปิดตัวนี้ มันสิยาก อันนี้ก็เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ห่อลงมาเรื่อยๆเลยเจ้าค่ะ ห่อลงมาเรื่อยๆ เทคนิคก็คือว่าดึงใบตองให้แน่น และก็ขนาดช่วงเนาะ ให้พอดีกัน บ่ถี่เกิน บ่ห่างเกินเนาะเจ้าค่ะ เราอยากได้ความยาวเท่าไหร่เราก็เฮ็ดไปเลยเจ้าค่ะ เอาความยาวตามที่เราต้องการเลยเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ เฮ็ดลงมาได้2อัน3อันแล้วมันเริ่มกว้างออกด้านข้างก็ตัดเฉียงออกไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ ตัดเฉียงออกไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ หลังจากที่เราได้ความยาวพอประมาณแล้วเนาะพี่น้องเนาะเจ้าค่ะเราพอใจแล้วกับความยาวของนิ้ว พญานาคที่เราสิเฮ็ดเนาะอันสุดท้ายเจ้าค่ะเราก็ปิดเจ้าค่ะ เอาใบตองทับเข้าไปนั่นนี่เด้อเจ้าค่ะ ปีนกลับทางหลังเจ้าค่ะ ก็แม็กไว้ อันนี้ก็คือกันเจ้าค่ะ โอ้ย ที่เป็น หลังจากนั้นก็ตัดเศษที่เหลือออกเจ้าค่ะ ติดกันกับอันนี้นะบัดนี้ ตัดที่เหลือออกเราก็ที่เหลือลวดไว้นิดนึงเนาะเจ้าค่ะลวดนี้เอาไว้เสียบเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะ เวลาเราไปประกอบหรือเราเสียบเนาะให้เรางักหักคอของนาคลงเจ้าค่ะ หักคอของนาคลงนั่นนี่เด้อส่วนตัวของนาคนี่บ่ต้องหักบ่ต้องงอหักแค่ช่วงคอเจ้าค่ะ พอเรางอนั่นนี่แล้วเรียบร้อยเจ้าค่ะให้เรางักหักตรงหงอนนาคนี่ขึ้นไปเลยเจ้าค่ะ นี่ งอขึ้นมานั่นนี่เจ้าค่ะ เราก็สิได้ลักษณะของนาคนั่นนี่เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตบแต่งลงไปเลยเจ้าค่ะถ้าเราอยากให้ตานาคเราก็ใส่เป็นสีแดงเนาะมื้อนี้บ่มีสีแดงของเข็มมุดเจ้าค่ะผู้ข้าใส่เป็นสีม่วงเนาะเสียบลงไปท่านข้าง เสียบลงไปแนวนี้ เสียบลงไปทั้งสองข้างเนาะเจ้าค่ะ ให้เสมอกันเนาะ พี่น้องเจ้าค่ะ เราก็สิได้ตัวนาคแบบง่ายๆเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ง่ายบ่เจ้าค่ะ เฮ็ดง่ายรวดเร็วพี่น้องเจ้าค่ะแล้วก็มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำไว้หรือฉีดสเปรย์ตามใจชอบได้เลยเจ้าค่ะ มื้อนี้กล้องก็สิแปลกๆเนาะพี่น้องเจ้าค่ะพี่น้องบางคนอาจสิเบิ่งบ่รู้เรื่องเนาะ
วันนี้ตากล้องมือสั่นก็เลยต้องอาศัยขา
โอเคนะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดหวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยนะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาพญานาคแบบง่ายๆเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามที่มาหับชมเด้อเจ้าค่ะสำหรับผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ของดอกบานไม่รู้โรยไปปลูกเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ให้พี่น้องทักเฟซเข้ามาที่พัชชามายาเด้อเจ้าค่ะ พอพานไม้หันอากาศ ชอช้าง ชอช้าง สระอา เว้นวรรค มอม้า สระอา ยอยักษ์ สระอาเด้อเจ้าค่ะ เพราะว่าทักเข้ามาหลายๆ คนแล้วผู้ข้าสิไปส่งเทื่อเดียวพี่น้อง แจกฟรีเจ้าค่ะ แจกฟรี เสียแค่ค่าส่ง 40 บาทเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ค่าซองและค่าส่งเนาะ เท่านั้นแหละพี่น้อง สำหรับผู้ที่อยากได้ก็ทักเข้ามา เพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ แล้วผู้ข้าก็สิได้ไปจัดส่งให้ FC เนาะ คนละ 1,000 ถึง 2,000 เม็ดพี่น้องเจ้าค่ะ มีสีม่วงกับสีขาวปะปนกันเนาะเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามเด้อเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า